น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ สวดมนต์ให้ได้ผล หลวงพ่อแนะ กลั้นหายใจแล้วว่าคาถา ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เทคนิคการท่องคาถาให้เกิดผลจริงๆ ที่คนสมัยนี้ไม่เคยรู้ เพราะจิตใจมัวแต่ฟุ้งซ่าน นั่งสมาธิเมื่อไร จิตก็ไม่เคยว่าง ฝึกอย่างไร จิตก็ไม่นิ่ง สมาธิก็เลยไม่เกิด สวดมนต์บทไหน ท่องคาถาอะไร ที่เขาบอกว่าดีนักแล ก็ไม่เห็นผลสักที วันนี้เรามีเทคนิคที่ครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดเผยเอาไว้ เทคนิคที่ว่านี้คือให้กลั้นหายใจท่องพระคาถา ในขณะที่กลั้นใจนั่นแหละได้ผลชัวร์ ส่วนจะได้มากน้อยก็อยู่ที่ว่าในขณะที่กลั้นใจนั้น สมาธิของคุณนิ่งแค่ไหน ถ้าคนต่างจังหวัดคงเคยเห็น สมัยก่อน พ่อครูหรือผู้ที่ศึกษาวิชาแก่กล้า เขาจะหลับตากลั้นหายใจ ท่องคาถารวดเดียวจนจบคาถา หรือจบบทไปเลย ส่วนคนสมัยนี้อาจจะแค่ท่องๆตามตำราที่อ่านมา บางคำก็ท่องผิดผิดถูกถูก และจิตก็ยังไม่นิ่ง เลยไม่ได้ผล คุณลองท่องคาถาสักบท โดยกลั้นหายใจท่องไปจนจะหมดลมดู ในขณะที่คุณกั้นใจนั้น จิตคุณนิ่งเป็นสมาธิแน่นอน แต่จะอยู่ที่ระดับไหนเท่านั้นเอง ขอยกคำสอนของพระอาจารย์ที่ท่านได้เคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้มาให้รับฟังกันนะคะ ท่านบอกไว้ดังนี้ ในเรื่องของคาถา ถ้าจะว่าไปแล้ว นักปฏิบัติธรรมทุกคนควรจะซักซ้อมการใช้พระคาถาต่างๆไว้ เพราะว่าเรื่องของคาถาให้ผลง่าย แค่อารมณ์ใจของเราสูงกว่าอุปจารสมาธินิดหนึ่งก็เริ่มให้ผลแล้ว เขาเรียกว่าอุปจารฌาน คืออารมณ์ใจเริ่มทรงตัวแน่นอน ตอนนั้นความฟุ้งซ่านไม่มี จิตก็เริ่มมีกำลัง ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าจะใช้คาถาแบบโบราณโบราณ คาถาหลายบท ท่านให้กลั้นใจว่า อย่างเช่น กลั้นใจว่า3จบ 7จบ 9จบ ตอนที่เรากลั้นใจ จิตจะนิ่ง ไม่นิ่งก็ไม่ได้ เพราะจะตายอยู่แล้ว เนื่องจากไม่มีลมหายใจ พอจิตนิ่งก็จะเกิดพลังขึ้นมา ถ้าเราทำคาถาใดคาถาหนึ่งแล้วเกิดผล เราจะเกิดความมั่นใจ พอเกิดความมั่นใจ ก็จะเอากำลังระดับนั้นไปใช้กับคาถาทุกบท จะได้ผลเหมือนกันหมดทุกพระคาถา แต่คราวนี้คาถาที่ได้ผลนั้นเกิดจากสองสาเหตุ อาตมาค่อนข้างค้นคว้ามาเยอะ สมัยก่อนหลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านหลอกให้ทำโน่นทำนี่ บทโน้นก็ดีลูก บทนี้ก็ดีลูก ว่าไปเรื่อย แล้วก็ไปรายงานท่าน เวลาทำได้ผลแล้ว คาถาที่ได้ผลนั้นเกิดจากสองสาเหตุ สาเหตุแรก จิตเรานิ่งพอ สมาธิทรงตัวเกิดอารมณ์ แต่ว่าเกิดในระดับหนึ่งเท่านั้นที่ไม่เต็มที่ คาถาจะเกิดผลอย่างเต็มที่ ต้องเข้าใจแตกฉานในตัวคาถานั้นด้วย ถ้าใครเอ่ยอ่านประวัติหลวงปู่ปาน หลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านบอกไว้ว่า โดนผีกดมือไว้ กดมือซ้าย พอเอื้อม มือขวาไปหยิบหวาย ผีก็กดมือขวาไว้ เป่าคาถาใส่ผี ผีก็บอกว่า กูไม่กลัว มึงท่องได้ครึ่งเดียว สุดท้ายหลวงพ่อท่านบอกว่า ไม่มีที่พึ่งแล้ว มานึกขึ้นได้ว่าสามโลกนี้ ไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าอีกแล้ว ในเมื่อไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าอีกแล้ว ผีก็ไม่มีทางที่จะเหนือกว่าพระพุทธเจ้าได้ เพราะฉะนั้นเราขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง แล้วท่านก็ว่า พุทโธ เป่าทีเดียว ผีหกเขมรไปเลย นั่นคือการที่เข้าถึง เข้าใจในตัวคาถาจริงๆ ทำให้กำลังสมาธิทั้งหมดเกิดขึ้นจากความเชื่อมั่น และความเคารพอย่างแท้จริง ถ้าใครสามารถทำถึงจุดตรงนี้ได้ คาถาทุกบทนอกจากจะได้ผลแล้ว ยังได้ผลอย่างมหาศาลอีกด้วย สำหรับขั้นตอนในการฝึกปฏิบัติให้ฝึกดังนี้ 1. กลั้นใจแล้วสวดคาถาในใจรวดเดียวให้จบ จะเอากี่จบก็ได้ในชั่วหนึ่งลมหายใจ เพราะการกั้นลมหายใจเป็นการบังคับให้จิตเป็นสมาธิได้ดีมาก เพราะตอนนั้นมันกำลังจะตายแล้ว จิตเลยต้องดิ้นรนทำให้จิตรวมตัวได้เร็วขึ้น ตัวจิตที่เป็นสมาธินี่แหละที่จะเป็นตัวทำให้คาถามีผล ส่วนจะมีผลมากน้อยแค่ไหน ก็อยู่ที่สมาธิของเราว่ามีมากน้อยแค่ไหน มีสมาธิน้อยก็ได้ผลน้อย มีสมาธิมากก็ได้ผลมาก 2. ถ้าไม่ชอบการกลั้นลมหายใจ ก็พยายามฝึกสมาธิให้ได้ตั้งแต่อุปจารสมาธิขึ้นไป แล้วเข้าสมาธิให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ หลังจากเข้าสมาธิเต็มที่แล้ว จึงค่อยออกจากสมาธิ แล้วก็ภาวนาคาถา ผลของคาถาก็จะเกิด 3. สวดคาถาให้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ ให้ได้นานที่สุด จะกี่จบก็ได้ สวดสัก 1-2 ชั่วโมง หรือสวดทั้งวันก็ได้ ตามความสามารถที่ทำได้ การสวดมนต์คาถาต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ จะทำให้จิตเป็นสมาธิไปเอง ทีนี้ผลที่ได้ก็อยู่ที่สมาธิ ที่สำคัญคือต้องทำแล้วใจสบาย ยิ่งจิตใจสบายเท่าไหร่ ก็แปลว่าสมาธิยิ่งดีเท่านั้น แต่ถ้าทำแล้วจิตใจอึดอัดไม่สบาย มีความเศร้าหมอง นั่นแสดงว่าท่านกำลังทำผิดวิธี ให้ลองปรับอารมณ์ใหม่ ทำใจให้สบายสบาย นึกถึงสิ่งที่ทำให้เราสบายใจ ดีใจ แล้วค่อยๆดูลมหายใจไปเรื่อยๆ จิตก็จะเริ่มเป็นสมาธิไปเอง ย้ำว่าสมาธิที่แท้จริงต้องทำให้จิตของเราเป็นสมาธิปลอดโปร่งสว่างอยู่ภายใน ถ้าทำให้จิตอึดอัดเศร้าหมอง นั่นไม่ใช่สมาธิที่แท้จริง เป็นของปลอม ในเรื่องของการสวดมนต์นั้นก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคนในยุคนี้ สะดวกมากในทุกเพศทุกวัย และไม่ใช่เรื่องของคนแก่อีกต่อไป เหมือนที่เคยเป็น และเราเข้าใจผิดกันอย่างนั้น บทสวดมนต์ต่างๆ ก็มีการเผยแพร่ออกมามากมาย ในรูปแบบต่างๆ ที่ได้เห็นและได้ยินกันจนเคยชิน จนกระทั่งในปัจจุบัน การสวดมนต์ก็มีบทบาทในชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเด็กหรือว่าวัยรุ่น ก็หันมาสนใจการสวดมนต์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ก่อนนอน ด้วยบทสวดมนต์ตามปกติ บทสวดยอดพระกัน พระไตรปิฎก บทสวดธรรมจักร และบทสวดอื่นๆอีกมากมาย แต่สำหรับบางคนที่กำลังเริ่มสวดมนต์ ยังไม่ทราบว่านอกจากการได้สติได้จิตใจที่สงบสุขมาแล้ว สิ่งที่เราสวดมนต์นอกเหนือจากนั้นก็คืออานิสงส์จากการสวดมนต์ หรือผลที่ได้รับจากการสวดมนต์ค่ะ ลองมารับฟังดูว่าอานิสงส์จากการสวดมนต์มีอะไรบ้าง อานิสงส์จากการสวดมนต์ สวดมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นบุญที่ได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ บทสวดพุทธมนต์นั้นมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าที่ได้ทรงสั่งสอนสาวก และมีการจำและท่องสืบกันมา จนถึงมีการจดบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ผู้ที่ได้มีโอกาสสวดมนต์ในชีวิต เป็นการเปล่งคำศักดิ์สิทธิ์ถวายพระพุทธเจ้า เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า และย่อมได้บุญกุศล เกิดผลดีต่อร่างกาย คนที่สวดมนต์เป็นประจำนั้น ทางการแพทย์สมัยใหม่รับรองแล้วว่า การสวดมนต์ทำให้เกิดความสุขได้จริงในจิตใจ ส่งผลต่อร่างกายให้หลั่งสารความสุขออกมา ร่างกายก็จะแข็งแรง ใบหน้าสดใส ครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณ ถึงปัจจุบันทราบถึงเคล็ดลับสำคัญ ให้ลองสังเกตว่า ท่านจะมีอายุยืนมาก และบรรพบุรุษของเรานั้น ท่านสวดมนต์เป็นประจำ อายุท่านจึงยืนยาว ไม่เหมือนคนปัจจุบันที่ห่างเหินการสวดมนต์ อายุจึงสั้น เป็นการบำเพ็ญภาวนาอย่างหนึ่ง ทำให้มีสมาธิ จิตใจแจ่มใส การสวดมนต์เป็นการสร้างสมาธิวิธีการหนึ่งค่ะ เมื่อจิตมีสมาธิย่อมแจ่มใส มีกำลัง คิดอ่านแก้ไขปัญหาอะไร ก็จะทำได้ง่าย เพราะมีสติกำกับอยู่ เป็นที่โปรดปรานของเหล่าเทพเทวดาและดวงจิตวิญญาณทั้งปวง แม้ผู้ใดไม่ว่าจะเป็นเทพ พรหมเทวดา สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย เมื่อได้ยินบทสวดนั้น จะพาพบกับความเย็นสบาย คลายทุกข์ ทำให้นิยมชมชอบคนที่สวดด้วย และเมื่อได้ยินก็จะช่วยปกป้องรักษาคนที่สวดมนต์ เกิดบุญจากการแผ่เมตตา เมื่อสวดมนต์เสร็จสิ้นก็มีการแผ่เมตตาแก่ตนเอง และเหล่าสรรพสัตว์ย่อมเกิดอานิสงส์ผลบุญ ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่สวดมนต์เป็นประจำย่อมได้รับการอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอ เพราะเป็นผู้สร้างกรรมดีจากการสวดมนต์และแผ่เมตตา อีกทั้งสร้างสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว ปัดเป่าภัยพิบัติโรคร้ายได้จริง ทุกบทสวดมนต์นั้นมาจากอักขระที่ศักดิ์สิทธิ์ มีอำนาจดลบันดาลให้สิ่งอัปมงคลนั้นออกไปจากชีวิต และสร้างสิริมงคลให้กับผู้ที่สวด ยิ่งสวดมากก็จะมีสิริมงคลมาก ทำอะไรก็จะสำเร็จโดยง่าย สามารถแผ่บุญไปช่วยผู้อื่นที่เดือดร้อนได้ บทสวดมนต์ทุกบทนั้นสามารถแผ่บุญกุศลไปช่วยผู้อื่นที่เดือดร้อนได้ทุกเรื่อง ยิ่งเป็นสายเลือดเดียวกันจะยิ่งเร็วขึ้น เพราะมีบุญและกรรมผูกพันกันมา อานิสงส์ดังที่กล่าวมาข้างต้น คงพอทำให้ทุกคนเข้าใจ เรื่องอานิสงส์และประโยชน์ที่ได้รับจากการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ตลอดจนการแผ่เมตตาเป็นอย่างดี อย่างไรก็ดี นี่เป็นเพียงประโยชน์เบื้องต้นเท่านั้น ความจริงแล้วมีอานิสงส์ที่จะได้รับทางอ้อมอีกมากมาย แต่เป็นปัจจัตตัง หรือรู้ได้เฉพาะตัวของแต่ละคนไป โปรดจำไว้เสมอว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นต้องปฏิบัติเองถึงจะได้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยานวัดท่าซุง ท่านได้กล่าวอานิสงส์ของการสวดมนต์ไว้ดังนี้ จะสวดมนต์มาก สวดมนต์น้อย อันนี้ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่กำลังใจ ถ้าเราสวดมนต์ไม่ได้เลย ก็ตั้งใจว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ซึ่งแปลว่า ข้าพเจ้าขอเคารพพระพุทธเจ้า พระอรหันต์องค์นี้ เพียงเท่านี้ก็เหลือแหล่แล้ว ว่าด้วยความเคารพจริงๆ ตั้งใจจริงๆ หรือถ้าว่ามากกว่านี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ไปอีก3 วาระ ตามที่ว่ากันมา เวลาที่ว่านั้นก็ว่าด้วยความตั้งใจ ด้วยความเคารพ ด้วยความจริงใจ เวลานั้นอานิสงส์สูงขึ้น เป็นทั้งพุทธานุสติด้วย เป็นทั้งธรรมานุสติด้วย เป็นทั้งสังฆานุสติด้วย เอาเพียงแค่อย่างเดียวแค่นี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท ให้ท่านสังเกตว่า ถ้าถึงเวลาจะบูชาพระ ถ้าวันไหนยังไม่ได้บูชาพระ วันนั้นไม่สบายใจ ต้องบูชาพระให้ได้ ถ้าจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้ แสดงว่าท่านมีกำลังใจเป็นฌานในพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังขานุสติ คำว่าฌานนี่เป็นกำลังสูง คำว่าฌานในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องไปนั่งขัดสมาธิจนเป็นฌาน ไอ้อย่างนั้นเรียกว่าฝึกความเป็นฌาน ฌานจริงๆที่ทรงตัวก็คือจิตนึกอยู่ เมื่อถึงวาระจริงๆ จิตต้องการบูชาพระ ถ้ามีพระพุทธรูป นั่งมองพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ กล่าวถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติ กล่าวถึงพระสงฆ์เป็นสังฆานุสติ ถ้าอย่างเก่งจริงๆ ก็ว่าอิติปิโสอีกสักจบก็จะดีมาก บทอิติปิโสบทต้น พรรณนาความดีของพระพุทธเจ้า บทสวากขาโต พรรณนาความดีของพระธรรม บทสุปฏิปันโน พรรณนาความดีของพระสงฆ์ แค่เท่านี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท เพียงแค่นี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าทำได้ทุกวัน เวลาจะตาย มันลงนรกกันไม่ได้แน่ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ